ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ประสิทธิ์ คงทรัพย์นะครับเราก็มาต่อกัน ในการดูภาพสไลด์ตัวยาสมุนไพรนะครับการติวสอบนะฮะตัวยาสมุนไพรในตอนที่3นะถ้าต้นนี้เห็นนะครับนะก็จะมีลักษณะใบอ่อนอันนี้เป็นใบที่หัวอยู่ใต้ดินนะหัวสีแดงๆนะครับอันนี้เราเรียกว่า หอมนะครับ อันนี้ก็คือหัวหอมที่เป็นยา อันนี้หัวหอมยาไทยนั่นเองนะครับไม่ใช่ต้นหอมที่เรา หัวหอมที่เราใช้ในครัวเรือนอันนั้นไม่ใช่อันนั้นเป็นหัวหอมที่ใช้ในครัวเรือน แต่อันนี้หัวหอมทางยาคือต้นนี้คือต้นหอม นะต้นหัวหอมนั่นเองนะซึ่งมีฤทธิ์ในการแก้ไข้หวัดนะครับออกหัวแดงๆคล้ายๆกันกับหัวหอมที่อยู่ในครัวเรือนนะครับอันนี้คือหอมยานะครับหัวหอมยานั่นเองนะครับ ต่อไปนะฮะต้นต่อไปอันนี้ก็เป็น นะดอกเป็นฮะฟอร์มใบดอกแล้วก็มีฝักอันนี้ก็คือต้อยติ่งนะครับปกติต้อยติ่งเนี่ย ต้อยติ่งเราจะเห็นว่าเป็นดอกสีม่วงแต่ปรากฏว่าตอนนี้กลายพันธุ์เป็นดอกสีขาว นะต้อยติ่งเองก็ใช้ใบนะปิดพอกฝีนะลดเย็นแก้อักเสบ นะครับลดเย็นแก้อักเสบหรืออาจจะใช้เมล็ดที่อยู่ในฝักนะครับมาแช่น้ำแล้วก็มาพอกฝีก็ดูดพิษฝีได้นะครับดูดพิษการอักเสบได้อันนี้คือต้อยติ่ง นะอันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าพัดนางชีนะพัดนางชี ตัวนี้ก็เป็นใช้หัวก็ใช้ เกี่ยวกับ หัวนี่เราใช้หัวนะแก้คุณผีคุณคน นะครับ อันนี้เป็นไงครับเป็นลักษณะเป็นเหมือนต้นหญ้าแล้วก็ช่อ ออกเป็นแบนเขาเรียกหญ้ากระทืบยอดนะครับหญ้ากระทืบยอด อันนี้ก็แก้อาเจียนเป็นโลหิตนะฮะหญ้ากระทืบยอด นะครับ อันนี้ครับตัวยานี้สำคัญมากนะครับเป็นฟอร์มใบขึ้นมาโผล่ดินขึ้นมานะฮะเป็นใบเหมือนใบพลูนะกลิ่นเหม็นคาวมากอันนี้เราเรียกว่า ผักคาวตองหรือพลูคาวนั่นเองซึ่งเคยออกข้อสอบบ่อยมากในทางยาหรือเภสัชเรานะเอาตัวยาจริงมาวางก็กลิ่นฉุนเหมือนกลิ่นเหม็นมากกลิ่นเหม็นเหมือนปลาน้ำปลาสด คาวปลาสดๆเลยเราจึงเรียกว่า ผักคาวตองนั่นเองหรือพลูคาวนะครับตัวนี้มีฤทธิ์ในการแก้น้ำเหลืองเสียแก้มะเร็ง นะแก้อักเสบต่างๆนะครับเดี๋ยวนี้ก็มีการนำไปวิจัยนะครับไปต่อยอดนะสามารถไปต้านเซลล์มะเร็งได้และลด การอักเสบจากเชื้อแบคทีเรียต้านไวรัส ได้ต่างๆมากมายนะครับ อันนี้ก็เราเรียกว่าผักแพรวแดงนะผักแพรวแดงก็อยู่ในพิกัดอะไรผักแพรวแดงก็อยู่ในพิกัด ตรีปิตผลนั่นเองนะเราก็คงเชื่อมโยงให้ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นพลูนะฮะพลูกินหมากเราหรือพลูเขียวเรานั่นเองนะพลูนี้ก็มีสรรพคุณในการที่เราเอามาตำนะครับมาตำมาแช่กับเหล้าแล้วก็มาพาบริเวณที่เป็นลมพิษก็ช่วยรักษาลมพิษได้นะบรรเทาอาการ ลมพิษได้ อันนี้ครับนี่ครับดอกดองดึงเห็นไหมสวยงามมากดอกดองดึงจะออกเป็นช่อขึ้นมาออกดอกเป็นตั้งขึ้นมาเป็นลอนๆปลายสุดก็ออกเป็นสีส้มจัดล่างสุดก็ออกเป็นสีเขียวเหลืองนะครับอันนี้ดองดึงนั่นเองที่อาจารย์บอกไปแล้วหัวดองดึงก็เป็นตัวยาที่ใช้ในการรักษาโรคข้อโรคมาติซัมใช้ขับลมได้แต่มีความเป็นพิษอยู่ด้วยงั้นก่อนใช้ก็คงต้องเอาไปคั่วให้เหลืองก็ซะก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นดองดึงอีกดอกน่าสวยนะฮะเห็นว่ามีความสวยงามอันนี้ก็น่าปลูกไว้ประดับแล้วก็เป็นไม้ลงหัวนะครับมีหัวอยู่ใต้ดินงั้นเวลาที่หน้าแล้งหรือเขาขาดน้ำเขาอะไรเขาก็จะฝังหัวไว้เวลาได้ฝนได้อะไรเขาก็จะแตกยอดแตกขึ้นมาทำให้เราแตกกิ่งก้านขึ้นมาแล้วก็ออกชูช่อออกมาดอกทำให้เราเห็นความสวยงามมากนะครับยิ่งดองดึงป่าจะดอกใหญ่มากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นโสมนะโสมไทยโสมไทยเราตัวนี้ก็มีฤทธิ์หัวเองก็ใช้บำรุงกำลังบำรุงร่างกายนะครับเป็นโสมไทยนะครับ โสมไทยนะครับ ใบและยอดก็เอามาผัดน้ำมันหอยได้เหมือนกันนะครับเป็นโสมไทย ต้นนี้ครับเป็นไม้ นะครับไม้ตัวนี้จะออกเป็นรูป ลองสักครู่นะครับ สวัสดีครับ ครับก็มาต่อกันนะครับตัวนี้สมุนไพรตัวนี้ก็ อันนี้เป็น โคคลานฮะต้นโคคลานนะครับก็ เป็นไม้จำพวกเถานะครับเวลาขึ้นต้นเนี่ยเหมือนต้นเลยแล้วเสร็จพอต้นที่เขาใหญ่ๆแล้วเขาก็จะเลื้อยๆนะใบก็จะมีลักษณะ เด่นก็คือ จะมีลักษณะเว้าตรงโคนใบแล้วก็ออกมาเหมือนปีกแล้วก็ รวบตัวขึ้นมาเป็นเรียวยาวออกมานะโคคานนี่รสเราใช้เถานะครับเถารสขมจัดรสขมเลยนะครับใช้ต้มกินหรือใช้เข้ายาแก้ปวดแก้เมื่อยนะครับแก้ปวดแก้เมื่อยนี่ทำไมจึงเรียกว่าโคคานก็เพราะว่าในสมัยก่อนเขาได้สังเกตเห็นว่าโคเนี่ยไปกินต้นนี้มันมีเมล็ดนะเม็ดมันเนี่ยจะเมามากแล้วก็ขนาดถ้าโคกินเข้าไปก็ยังคานเลยนั่นคือเป็นลักษณะของการตั้งชื่อที่สัมพันธ์กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะจึงเรียกต้นโคคานแต่มีฤทธิ์ในทางแก้ปวดเมื่อยนะครับแก้บรรเทาแก้ปวดเมื่อยได้นะครับมีรสขมนะอันนี้เรามาดูต่อไป อันนี้ต้นใบอ่อนออกเหลืองๆใบเขียวแก่เป็นรอนใบกลิ่นหอมฉุนอันนี้เรียกว่าต้นการบูนนะฮะต้นการบูนเลยครับสมัยก่อนที่การบูนที่เป็นผงนั้นเราก็สกัดจากตัวนี้เอาไปเคี่ยวแล้วก็มาควบให้เป็นผงให้เป็นเกล็ดขึ้นมาแต่ปรากฏว่าเดี๋ยวนี้การบูนที่เราใช้ทุกวันนี้ ได้สังเคราะห์ขึ้นนะเป็นการสังเคราะห์ขึ้นนั่นเองอันนี้เป็นต้นการบูนนะครับการบูนนี้ก็ลดออกรสเผ็ด รสร้อนนะครับใช้ขับลมแก้ไอได้นะครับต้นการบูน นะฮะ อันนี้เป็นต้นอะไรครับ อันนี้เป็นต้น น่าจะ คล้ายๆกับต้นอะไรโทษทียิก น่าจะเป็น ระย่อมลาวหรือเปล่านะน่าจะเป็นไม่ใช่ คล้ายๆต้นยี่เข่ง นะอันนี้ฟอร์ม นะต้นอันนี้จันไม่แน่ใจเดี๋ยวขอผ่านไปทีนะต้นนี้เพราะว่าดอกมันเหมือนต้นยี่เข่ง นะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นผักหวานผักหวานป่า ผักหวานป่าเราใช้ผักหวานผักหวานมีจุลพิกัดถูกไหมฮะผักหวานบ้านกับผักหวานป่าก็เป็นจุลพิกัดต่างกันที่ ถิ่นกำเนิด นะผักหวานป่าก็เดี๋ยวนี้ก็นิยมเอามาใช้เป็นประกอบอาหารซึ่งก็ได้ราคาดีผักหวานบ้านก็จะออกมีลายใบมนกว่านี้ นะรากผักหวานวาดก็รสหวานเย็นใช้ รากผักหวานนั้นถอนพิษไข้ได้ นะแก้ไข้ได้นะครับ ส่วนใบผักหวานตัวนี้ก็สามารถแก้ไข้ได้เหมือนกัน อันนี้เป็นต้นสิงหโมรานะครับสิงหโมรา ใช้ขับลมใช้แก้สัน นิบาตหน้าเพลิงนะครับ สิงหโมรานะลักษณะเหมือนใบบอนแต่มีลำ กิ่งก้านที่ชูใบนั้นจะมีหนาม นะครับจะมีหนามสิงหโมรานะครับ อันนี้เป็นใบสิงหโมรานะครับ อันนี้ก็เป็นว่านหางจระเข้ชนิดหนึ่งเรียกว่าหางจระเข้ลายนะนั่นเอง นะเป็นว่านหางจระเข้เหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็เป็นต้น ลำโพงนะฮะลำโพงกาสลัก นะลำโพงนี้เราก็ทั้งห้าเลยก็ลดเมานะครับส่วนรากก็แก้พิษฝีนะพิษอักเสบนะลดเมา ส่วนใบก็ใช้ ตากให้แห้งหรือดอกตากให้แห้งมามวนเป็นบุหรี่สูบแก้ริดสีดวงจมูกได้นะครับส่วนเมล็ด นั้นซึ่งเป็นเมล็ดเป็นเม็ดเล็กๆซึ่งมีรสเมาเบื่อเอียนเล็กน้อยอันนี้ก็ใช้ในการที่ทางยาเนี่ยเราใช้กินแค่เมล็ด2ละเม็ดนะเอาไปคั่วก่อนอันนี้ก็จะช่วย บำรุงความจำแต่ถ้าใช้มากเกินไปก็จะทำให้บ้าเสียจริตที่เราเรียกว่าบ้าลำโพงนั่นเองเพราะมันไปทำหน้าที่กระตุ้นประสาทนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นว่านหางช้างนั่นเองแก้ไอขับเสมหะ นะครับเป็นยาถ่ายได้ด้วยที่เราบอกไปแล้ว ส่วนต้นนี้นะครับอันนี้เป็นไม้เถา ลักษณะเด่นคือใบจะมีใบ3ใบ แตกออกมานี่ตรงใบแล้วก็ด้านข้างซ้ายขวา3ใบอันนี้เป็นลักษณะเด่นของต้นควาวเครือ เป็นลักษณะเด่นของต้นกวาวเครือขาวนะครับกวาวเครือขาวเป็นไม้เถาลงหัวแน่นอนกวาวเครือขาวก็บำรุงเนื้อหนังให้เต่งตึงนะครับบำรุงเนื้อหนังให้เต่งตึงก็ใช้เป็นยาเป็นฮอร์โมนทางเพศเอสโตรเจนนั่นเองก็เดี๋ยวนี้กวาวเครือขาวก็ได้รับการพัฒนาปรับปรุงพันธุ์แล้วก็เอามาใช้ในทางด้านเวชสำอางเศรษฐกิจทางยามากมายนะครับ ต่อไปครับ อันนี้เป็นมะกรูดฮะมะกรูดนี่เราก็ใช้ทางยาได้แต่ทุกส่วนเลยนะครับใช้ใบนะฮะก็ลดร้อนหอม นะฮะขับลมบำรุงหัวใจนะขับลมแก้ปวดท้องจุกเสียดได้ นะครับใบมะกรูดเองนะรากมะกรูดก็เป็นยาใช้แก้ไข้ลดความร้อนถอนพิษ นะครับใช้รากมะกรูดรากมะกรูดนี่ดีมากเลยนะครับใช้เข้ากับตัวยา5รากได้ด้วยนะสารพัดรากใช้ถอนพิษไข้ต้านไวรัสต่างๆได้ นะ ส่วนในทางรากมะกรูด ส่วนลูกมะกรูดน้ำมะกรูดแน่นอนน้ำมะกรูดก็เป็นไงครับ ใช้แก้ไอขับเสมหะเป็นวิตามินซีที่สูงนะฮะใครที่เป็นหวัดบ่อยๆกินน้ำมะกรูดบ่อยๆก็จะหายนะครับ แล้วก็ผิวมะกรูดแน่นอนก็ร้อนหอมนะมีขมเล็กน้อยอันนั้นก็ช่วยบำรุงหัวใจใช้ขับลมนะครับ อันนี้เป็นต้นโอเคจุดเด่นนะครับอันนี้นะฮะเห็นผลของเขาอันนี้ต้นสลอดนะฮะสลอดเลยนะครับ สังเกตจุดยอดอ่อนของเขาจะสีแดงแล้วใบเป็นลักษณะเป็นฟันเลื่อยเป็นใบเดี่ยวเป็นฟันเลื่อย นะครับยอดอ่อนจะสีแดง นะยอดอ่อนจะสีแดงตัวนี้นะฮะแล้วลูกก็จะออกเป็นพูๆนะครับอันนี้ ก็ทำให้ตัวนี้เป็นยาอันตรายอย่างหนึ่งนะครับก็ต้องใช้ก็ต้องระวังนะอันนี้ก็เป็นผลของ อันนี้ภาพนี้อาจจะไม่ชัดจะเห็นว่าผลของลูกสลอดนั้นจะแตกออกเป็นพูๆนะครับเป็นพูๆเราจะใช้ผลแก่ นะต้องไปทำการฆ่าฤทธิ์สลอดด้วยวิธีการต่างๆเพราะฉะนั้นเมื่อเห็นสลอดเราก็ต้องไปมองถึงว่าสลอดนั้นฆ่าฤทธิ์อะไรได้บ้างมียาเป็นยาอันตรายอย่างไรบ้างส่วนที่เป็นอะไรของเขาคืออะไรก็คือน้ำมันถูกไหมแล้วก็ ใช้ฆ่าฤทธิ์ยังไงมีกี่วิธีในหนังสือเภสัชนะครับใช้ต้มกับข้าวเปลือกใส่เกลือเข้าไปจนข้าวเปลือกบานนะฮะหรือใช้ต้มกับใบมะขาม1กำมือใบส้มปล่อย1กำมือต้มนะครับจนได้ที่แล้วเราถึงจะเอาไปตากให้แห้งหรือคั่วซ้ำอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็เป็นการฆ่าฤทธิ์สลอดเพื่อเป็นการกำจัดน้ำมันที่มากเกินไปนั่นเองนะครับสลอดนะครับก็ นะครับอันนี้ก็เป็นสลอด อันนี้ก็อาจารย์วันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนตอนนี้นะตอนที่3เดี๋ยวเราต่อไปในตอนที่4ครับสวัสดีครับ